ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เมฆลอยสุดเทียมระฟ้า ดุจนักปราชญ์เหนือใคร ปกคุมแผ่นดินไว้ให้ปลอดภัยคลายทุกร้อนให้กลับร่มเย็น
เขาคือปรมาจารย์ด้านประวัติศาสตร์จีน เป็นนักเขียน นักแปล และมีผลงานพ็อกเก็ตบุ๊กมากกว่า 100 เล่ม พร้อมกับสมญานาม เล่าชวนหัว โดยล่าสุดผนึกกำลังกับมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนา เผยแพร่หลักคำสอนของขงจื้อ จอมปราชญ์แห่งแผ่นดินในรูปแบบละครซีรีส์จากผลงานการกำกับของหานกัง ผู้กำกับระดับต้นๆของจีน ติดตามคำสอนของขงจื้อผ่านชายที่หลงไหลในประวัติศาสตร์จีน สุขสันต์วิเวกเมธากร
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สุขสันต์ครับ
สวัสดีครับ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 สวัสดี
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมโอ้โหนี่มาในชุดลาย
ครับ
ใช่สวยมาก
มังกรนะฮะ
ครับขอบพระคุณมากครับ
นี่ฮะ เป็นอาจารย์เป็น นักเขียน
ครับผม
ใช่ไหมเป็นนักเขียนเห็นโปรยว่าโอ้โหออกหนังสือมาเป็นร้อยเล่มนะฮะ
ครับผม
เรื่องจีนทั้งสิ้นเลยใช่ไหม
มีไทยบ้างฝรั่งบ้างนิดๆหน่อยๆผสมประสานไปครับผม
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะ
เน้นเรื่องจีนเป็นหลักครับผม
สามก๊กเยอะเลยใช่ไหม
ก็สามก๊กก็มีอยู่9เล่มครับขณะนี้ครับผม
9 เล่มนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อาจารย์ก็มาทำซีรีส์
ครับผม
เรื่อง
ขงจื่อจอมปราชญ์แห่งแผ่นดิน
ขงจื่อ
จื่อใช่ไหมคะ
ครับผม จื่อครับ
ที่เป็นไม้เอกถ้าเป็นภาษาไทยคงจื่อ
ใช่ครับผม
ขงจื่อ
ต้องออกเสียงจื่อครับผม
จอมปราชญ์แห่งแผ่นดินนะฮะเป็นซีรีส์มีความยาวทั้งหมด35
ครับผม
ตอน
35 ตอนครับ
นะฮะตอนนี้ก็ฉายอยู่แล้วนะฮะเริ่มฉายมาแล้วตอนเมื่อวันที่16
ครับผมวันเสาร์ที่16ครับจะใส่
ใช่ไหม ฉายทุกเสาร์อาทิตย์
ทุกเสาร์อาทิตย์ครับเวลา 6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งครับผม
ใช่ช่องคุณจอมขวัญนะ
โอ้ครับ
ช่องที่รู้อยู่
เนชั่นชแนล
นี่ครับ
ขอบคุณมากคุณสมพลครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยนะฮะว่าคือหลายคนอาจจะคือคุยเพื่อจะให้ท่านไปดูซี
ครับผม
อ่า
รีส์เรื่องนี้ได้อย่างออกรสออกชาติบางคนได้ยินชื่อขงจื้อขงจื้อขงจื้อมานานแต่ไม่รู้ว่า
ครับ
ที่มาที่ไปของชื่อนี้เนี่ยท่านนี้เป็นยังไง
ขงจื่อนี้ท่านเกิดเมื่อ551ก่อนคริสตกาล แล้วก็ถึงแก่สัญญกรรมเมื่อ479ก่อนคริสตกาลนะอายุก็72ปีท่านนับแบบจีนก็คือ73ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าท่านห่างจากพระพุทธเจ้าของเรานั้น72ปี
551
ถ้าคิดตามปีนักษัตรก็คือว่าท่านทั้งคู่นี้น่าจะเกิดปีจอเหมือนกันแต่ห่างกัน6 รอบ72ปี
ห่าง เออ เออ
อื
ครับผม
ม
เป็นยุคใกล้ๆกันครับผม
ใครเป็นพี่
โอ้พระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าท่านแก่กว่าขงจื่อ72ปี
พระพุทธเจ้านะ 72 ปี
เมื่อตอนพระพุทธเจ้าท่านเสด็จปรินิพพานนั้น80ใช่ไหมครับขงจื่อนั้นอายุ8ขวบครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
ด้วยเหตุนี้หรือเปล่าบางคนจึงเข้าใจว่าขงจื่อนั้นเป็นคล้ายๆกับศาสดา เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า
ครับผมคิดว่าท่านก็มีฐานะคล้ายๆกันอย่างนั้นแต่ทางตามหลักของทางตะวันตกหรือของจีนเองก็ไม่คิดว่าเป็นศาสดาเพราะตัวท่านเองก็ไม่คิดว่าเป็นศาสดานะครับเป็นแต่เป็น ตัวผมเองผมจะเรียกท่านว่ามหาปราชญ์
มหาปราชญ์
ครับเป็นนักปรัชญาปราชญ์อย่างต้องเป็นมหาปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่คือของจีนนี่ก็จะยกให้ขงจื่อนี่เป็นอันดับหนึ่ง
อ๋อปราชญ์อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องโอ้โหมหาปราชญ์
ค่ะ
เมิ่งจื่อซึ่งถือว่าเป็นลูกศิษย์รุ่นหลังก็จะเป็นอันดับสอง ส่วนเหลาจือนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งท่านเป็นนักพรตมากกว่านะครับผม
ขงจื่อแล้วก็อะไร
เมิ่งจือ
เมิ่งจื่อ
ครับผมคือหมายเลข1กับ2แล้วก็มีเหลาจือซึ่งแก่กว่าเหลาจือนี่น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับพระพุทธเจ้านะครับแต่ท่านก็ทั้ง3ท่านนี้ก็จะถูกคนจีน
แล้วก็ เหลาจื่อ
ยอมรับนับถือว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ให้คำสอนอะไรต่ออะไรถึงแม้จะไม่ได้เป็นศาสดาอย่างที่กราบเรียนนะครับว่าแต่ท่านสิ่งที่ท่านพูดไว้สอนไว้นั้นก็ถ้านำมาปฏิบัติให้ถูกทางแล้วก็จะเป็นผลดีต่อตนเองต่อครอบครัวและต่อประเทศชาติครับผม
คือประยุกต์ใช้ได้ตลอดเวลา
ได้ครับผม
ท่านเป็นครูหรือเปล่าขงจื่อนี่ใช่ครูไหมฮะ
ถ้าพี่พูดแล้วท่านน่าจะเป็นอธิการบดีคนแรกที่เป็นเอกชน แต่โดยไม่มีสถาบันเป็นตัวตนจริงๆเพราะว่าท่านใช้วิธีการเดินทางตระเวนสอนไปเรื่อยๆ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนี้บ้านเกิดของท่านป่าที่ท่านเคยเป็นที่กำเนิดนะครับถูกยกเป็นมรดกโลกครับผม อยู่ที่มณฑลซานตง
ที่ ซานตงอ๋อ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โห
ถ้าอาจารย์นิยามบุรุษท่านนี้ค่ะบุรุษท่านนี้ทำอะไรไว้ให้กับแผ่นดินจีนทำอะไรไว้กับโลกบ้างคะ
ครับผม ท่านทำอะไรไว้แก่แผ่นดินจีนแก่โลกเลยครับหนึ่งท่านสอนให้ทุกคนจงเป็นคนทำดี ก็หลายอย่างคำสอนของท่านก็คล้ายๆกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับสอนไว้ว่า ละชั่วทำดี นะของเราก็สอนไว้อย่างนั้นให้
ละชั่วทำดี
ละชั่วทำดีของท่านสอนสั้นๆเพราะว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นก็ต้องกล่าวถึงตรงๆว่าท่านเป็นลูกกษัตริย์ท่านมีฐานะค่อนข้างจะสูงเป็นกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะบางทีคำพูดของท่านยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสอนเป็นบาลีสันสกฤตซึ่งผมคิดว่าบางทีเมื่อแปลมาแล้วก็อาจจะฟังหลายคนก็ยังงงเหมือนกัน
ครับ
แต่ของขงจื่อนั้นท่านถือว่าเป็นลูกชาวบ้าน
อืม
นะครับเป็นเด็กกำพร้าเมื่ออายุสัก3 ขวบเท่านั้นเองแล้วก็เติบโตมาโดยคุณแม่ซึ่งเป็นแม่ม่ายสั่งสอนท่านชีวิตของท่านก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งหมดในช่วงที่มีชีวิตอยู่นะครับระหกระเหินเดินทางไปทั่วประเทศจีนเพื่อที่จะตระเวนสั่งสอนก็อย่างว่าการสอนของท่านก็คือสอนกับธรรมชาติอยู่ใต้ต้นไม้อยู่กับพื้นทรายอะไร
ค่ะ
โอ
อย่างนั้นแต่ถ้าใครรับเอาคำสอนของท่านไปใช้แล้วแล้วก็จะประสบความเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่เฉพาะต่อตนเองเท่านั้นเอง
้ หลักคำสอนมียังไง
ค่ะ
หนึ่งละชั่วทำดีอย่างที่กล่าวเรียน
โอเค
ครับ
สอง เดินสายกลางก็มัชฌิมาปฏิปทาตรงกับของเราเลยนะครับ
โอ้โหเออ อืม
แต่ที่แม่ผมว่ากำลังเข้ายุคสมัยของเราคือขณะนี้บ้านเมืองของหลายๆแห่งนะครับไม่ใช่เฉพาะของเราเต็มไปด้วยข่าวลืออะไรต่างๆนี้
อืม
ท่านบอกว่าจงสยบข่าวลือด้วยปัญญา
อื
อ
ม
เห็นไหมครับหลายคนบอกว่าข่าวลือนี่มันจริงหรืออะไรอย่างนี้คนที่มาพูดนี่มันความจริงก็เป็นคนเด่นคนดังในสังคมนี้แต่ที่พูดมานี่มันไม่น่าเชื่อถือ
ืม อืมอืม รู้ข่าวต้องรู้จักคิดก่อน
ใช
ใช่ไห่มฮะ
ต้องใช้ปัญญา
ต้องใช้ปัญญาคิดก่อนว่ามันจริงไหม
ต้องใช้ปัญญาครับผม ครับผม
อ๋อโอ้แหละ
นะ แล้วท่านก็ไม่เคยหลงตนเองว่าเป็นคนเก่งกาจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า3คนเดินมาต้องมีสักคนหนึ่งที่เป็นครูของเราได้
อืม
แม้กระทั่งเป็นเด็กคนกวาดถนน
อืม
คนขายเต้าหวยข้างถนนก็จะเป็นครูเราได้เพราะว่า
อ๋อหมายถึงว่าไม่ใช่มีอาชีพเป็นครู
ใช่แต่เขาก็สอนเราได้จริงไหมครับคุณกนกเนี่ยสมมุติว่าไปเจอคนขายไอ้ปลาท่องโกเนี่ย
อ๋อสาว อ๋อ เออ
แต่คุณเป็นแต่คนกินน่ะคุณไม่รู้จักถามว่าไอ้ปลาท่องโกทำไงถึงอร่อยเรียนรู้จากเขา
อืมค่ะ
ใช่ไหม
เขาก็เป็นครูแล้ว
ค่ะ
เขาก็เป็นครูเราในเรื่องของการทำอาหารการทำปลา
โอ้โ
หรือว่าใน
ท่องโก
ห
มุมหนึ่งก็คือเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับผมใช่ครับผมตรงนี้แล้วก็เป็นคำสอนอีกอย่างหนึ่งที่ท่านบอกว่า ทบทวนเรื่องเก่าเพื่อศึกษาเรื่องใหม่บางคนนี่โอ้โหก็เรียนไปแล้วถามจริงๆความที่คุณมาถึงป่านนี้โอ้เป็นด็อกเตอร์เป็นปริญญาโทปริญญาเอกอะไรต่ออะไรเนี่ยคุณเคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลไหม
อืม อื
คุณลอง
ม
ย้อนทบทวนความหลังขนาดนี้คุณอาจจะเมื่อมีความรู้มากกว่าครูที่สอนอนุบาลคุณมาแต่กว่าที่คุณจะได้วันนี้ถ้าไม่มีครูคนแรกสอนคุณเนี่ยคุณจะได้ถึงวันนี้ไหม
อืม อ่า
นี่ผมว่านี่เพราะอันนี้ก็เข้าไปสู่อีกจุดหนึ่งก็คือว่า
นี่ฮะ ครับ
ความกตัญญูรู้คุณเป็นสมบัติของผู้ดี
อื
หลายคนเนี่ยพอเก่งกล้าสามารถขึ้นมาลืมบุญคุณว่าวันนี้ไม่รู้จักแล้วเดี๋ยวนี้เราใหญ่
ม
ใหญ่แล้ว
โต โอ้โหพันจองของของคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องของวัฒนธรรมจีนที่อยู่มาถึงทุกวันนี้ก็เป็นเพราะคนจีนยึดมั่นเกี่ยวกับที่เรื่องความกตัญญูรู้คุณนี้เป็นใน
เออ
บรรดากุศลทั้งหมดของขงจื่อท่านกล่าวไว้ว่า เรื่องกตัญญูเป็นเรื่องที่มาอันดับหนึ่ง
บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ
อืม ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
ต้อง
บุญคุณต้องทดแทนแค้นไม่เกี่ยว
พาไปนู่นเลย
ขงจื่อสอนไว้ว่าบุญคุณต้องทดแทน
ถูกต้อง
ความแค้นต้องลืมซะ
เลยฮะ
จริงป่ะคะคือคำสอนของท่านเลยเหรอคะ
จริงๆครับจริงๆจริงๆนะเพราะสายกลางดีสุดนะครับ
นี่ เห็นไหมฮะ
สร้างมิตรดีกว่าสร้างศัตรู
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จะอยู่ในซีรีส์35 ตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม จะมีส่วนใหญ่อยู่นั้นก็จะคละเคล้ากันไปนะครับ
ในซีรีส์นี้ตั้งแต่ ขงจื่อกำเนิดเลยป่ะฮะ
ตั้งแต่ครับตั้งแต่เมื่ออายุยังน้อยๆยังเป็นเด็กกำพร้าแล้วก็เริ่มต้นนะ
ประมาณสัก 7-8 ขวบ
ครับเริ่มต้นจาก 7-8 ขวบจนกระทั่งถึงตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ท่านถึงแก่อสัญกรรม
ครับ อื
นะครับ
ม
ท่านก็เคยรับราชการเหมือนกัน
อืมอืม
ราชการของท่านที่ตำแหน่งสูงสุดก็คือเป็นเขาเรียกว่าต้าซือโคก็เป็นเสนาบดีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อื
นะครับ
ม
แต่ก็เป็นตำแหน่งแบบของจีนนะครับตั้งแต่สมัยโบราณก็อย่างกราบเรียนอีกครั้งว่าถ้าขงจือยังอยู่ถึงวันนี้ปีนี้ก็อายุ
อืม ครับ ครับ
2,563 ปี
โอ้ 2563 ปี
นะฮะ ครับ
ถ้าอยู่นะฮะ
ถ้าอยู่แต่ของพระพุทธเจ้า 2,635 ปี
ใช่ฮะพุทธยันตี
นะท่านแก่กว่ากัน พุทธชยันตีท่านก็ตรัสรู้เมื่ออายุ35ใช่ไหมครับแต่ปีนี้ครบ
ครับ ใช่ครับ
2,600 ปีที่ท่านตรัสรู้
ครับ
แต่ย้อนไปก็คือท่านเกิดเมื่อ
แล้วซีรีส์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทียมโชควัฒนานะครับเพราะว่าดร.เทียมนั้นหลักการใช้ชีวิตหลักการทำงานเนี่ยเห็นบอกว่ามันคล้ายๆกับของขงจือเลยฮะอาจารย์สุขสันต์
ครับผม โชควัฒนาครับผม น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับคือหลายๆคนไม่ใช่เฉพาะดร.เทียมนะครับผมว่าหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตจากคนที่อย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเชื้อสายจีนเนี่ย
ครับ อืม
มาจากเมืองจีนแบบเสื่อผืนหมอนใบเนี่ย
อืม
ถ้ายังยึดมั่นในหลักของขงจื่อเนี่ยก็จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็หนึ่งใช่ไหมครับมาจากเมืองจีนแบบเสื่อผืนหมอนใบว่าต้องเรียนรู้จากผู้อื่น
อืม อ่าอ่า
ใช่ไหม ตอนที่คุณเป็นแค่จับกังแบกข้าวสารนี่คุณก็เรียนรู้จากเพื่อนจับกังด้วยกันแต่คุณอาจจะต้องพัฒนาตนเองนะก็อย่างที่ว่าคุณต้องพัฒนาตนเองเสมออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนี่คือคำสอนของขงจื่อคือสอนจากสิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆเป็นประสบการณ์จริงๆเรียนรู้แล้วก็สิ่ง
ครับ ครับ อืม อืม
ละชั่วทำดีถ้าเห็นว่าไม่ดีก็จะไปเอาเขาอย่างนี้ดูที่จับกังด้วยกันเนี่ยโอ้โหแต่ข้าวสารเสร็จตอนเย็นตั้งวงกงเหล้า
โอ้โห
แล้วอย่างนี้คุณจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้ยังไง
ถูกต้อง
แต่คุณก็ไปเดินดูนี่เราแค่เราแบกข้าวสารเนี่ยทำไมเอ๊ะคนนั้นเป็นเสมียนนั่งโต๊ะเพราะอ๋อเขามีความรู้ก็เลยพัฒนาตัวเองต้องเรียนหนังสือบ้าง
อื
ใช่ไหมไม่แทนที่จะไปตั้งวงกงเหล้าแล้วพอเก็บเงินได้หลายคนเนี่ยผมว่าเขาประสบความสำเร็จแม้กระทั่งอย่างดร.เทียมที่
ม ครับ
คุณกนกอ้างถึงเนี่ยครับแต่คนก็มาจากความไม่ค่อยจะมีอะไร
ครับ
ขงจือนี่แหละครับเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะท่านเป็นลูกกำพร้า
ครับ อืม
ท่านก็เรียนรู้จากอะไรนะเรียนรู้จากคนเลี้ยงม้า
อืม
ต่อมาโอ้ท่านก็มีความรู้อีกหลายอย่างเรียนรู้อยากเล่นดนตรีเป็นก็ไปเรียนรู้จากนักดนตรี
อืมอืมอืม
นะ พออยากเรียนหนังสือก็ไปหาเรียนหนังสือเพราะสมัยก่อนไม่ใช่มีโรงเรียนเกี่ยวกับกวดวิชาอะไรตั้งเยอะแยะ
อืม
นะฮะคุณต้องตระเวนหาความรู้อะไรต่างครับผม
ท่านก็แตกลายไปแตกสายไปนะฮะ
ก็มีข้อมูลเผื่อคุณผู้ชมสนใจ เพราะว่าเมื่อกี้พูดถึงดรเทียม
ครับผม
ครับ
พูดถึง จะมีงานสัมมนาชื่อความเหมือนในความต่างนะครับจะเอาหลัก
ครับผม
อืม
ปรัชญาทั้งของทั้งขงจื่อด้วยดรเทียมด้วยมาอธิบายมาให้ฟังกันนะครับ
ครับผม
จัดเดือนกรกฎาคมแล้วก็จะมีการประกวดสุนทรพจน์ประกวดเรียงความเกี่ยวกับชีวประวัติเกี่ยวกับหลักคำสอนของขงจื่ออันนี้จัดประมาณสิงหาถึงตุลาคม
เดือนหน้า อันนี้จะเป็นเด็กๆมัธยม
ใช่ใช่แล้วพอถึงพฤศจิกายนจะมีทัวร์ตามรอยขงจื่อนะครับถ้าสนใจเดี๋ยวขึ้นที่หน้าจอแล้ว
ประกวดเรียงความ นี่นะฮะ
ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมกันดู
ติดตามเข้าไปในรายละเอียดนี้นะฮะ facebook.com เนี่ยนะฮะ แล้วก็ slash นั่นแหละฮะ
ยาวครับยาวครับ
นั่นแหละครับ
ให้คุณผู้ชมดูเองแล้วกัน
แล้วก็ Twitter นั้นด้วยนะฮะ
ครับผม
Twitter @ นั่นแหละครับ
ครับครับ
ท่านดูนะฮะ
ครับไม่ต้องอ่านครับ
จะมีรายละเอียดที่คุณโสพลบอกนะอย่างละเอียดเลยนะฮะ
เดือนไหนอย่างไรบ้าง
ตามรอยขงจือน่าสนใจมากที่จีนเลยใช่ไหม
ครับผมที่ไปที่บ้านเกิดของขงจื่อซึ่งขณะนี้เป็นมรดกครับผม
ในป่าที่ว่าอะไรนะคะ
ซานตง
ซานตงมณฑล
ซานตงอ้อ
ซานตง
ซานตง ซานตงแล้วก็ขอกราบเรียนนะครับว่าที่นั่นอากาศดีมากในเดือนพฤศจิกายน 17 องศาครับผม
โอ
โอ้โห
ใค้รชอบความหนาวเย็นชอบอะไร
ก็ไม่หนาวมากนะกำลังดีนะ
แล้ว กำลังสบายเลยครับคือที่เป็นจุดที่น่าสนใจก็ไทซานนี่เป็นภูเขาอยู่ในมณฑลซานตงนะเป็นภูเขาอันดับหนึ่งของประเทศจีน
โอ้โห
เพราะว่าเราจะขึ้นไปที่ไทซานเนี่ยเพื่อไปดูจุดที่ จินซีฮ่องเต้ประกาศตนเป็นปฐมจักรพรรดิแห่งประเทศจีน ตรงนั้นเป็นจุดหนึ่งละ แล้วก็มีจุดที่ขงจือขึ้นไปถึงที่ไทซานแล้วก็บอกว่าเมื่อขึ้นสู่ไทซานแล้วจะเห็นแผ่นดินนี้เล็กจริงๆ
เอาละฮะเอาละฮะก็ติดตามนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อๆไปเราก็จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบ
ครับ
วันนี้เราจะลาไปด้วยภาพของ เดี๋ยวลาไปพร้อมกับอาจารย์สุขสันต์วันนี้ขอบคุณมากนะลา
ขอบคุณอาจารย์นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาจารย์ครับ
คะเช้าวัน
ขอบคุณ
ลา
นี้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ไปพร้อมกับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ลำตัด
ภาพของพ่อหวังเตะ
หวังเตะที่วันนี้ท่านจากไปนะครับศิลปินแห่งชาตินะครับเดี๋ยวชมนะฮะ
ครับ
ค่ะเราลาไปเลยนะคะคุณผู้ชมคะสวัสดี
เราลาไปเลยนะฮะเอาละครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
มารอมาเจอเอาต่อมาให้ตายนรงเอ้ยนรงนรงนอมาเห็นเราเป็นหัวต่อหัวต่อหูไปได้เห็นผู้ชายหล่อหล่อเป็นหัวต่อหัวหลักสีนวลในร้ายนัก มันเป็นแบบไหนถึงฉันเป็นต่อมันก็เป็นต่อต่ำต่ำเนี่ย ต่ำต่ำระวังมันจะต่ำเอาตูดเองตาย
เช้าข่าวข้นคนข่าวเช้า